ชิญครับ ครับท่าน ส่วนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้ถือว่าเป็นจังหวัด ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งกีฬานะครับ เรามียุทธศาสตร์ในการ สนใจในเรื่องของการกีฬา นะครับ แล้วก็ในการส่งเสริมนะครับ เพื่อที่จะให้คนได้มีส่วนหนึ่งก็คือเรื่องกระตุ้นในเรื่องของการออกกำลังกาย และที่ควบคู่เท่านั้นนะครับที่ในประเทศไทยนะครับ แต่ศรีสะเกษก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ
ราชภัฏศรีสะเกษ คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ และก็พี่น้องสื่อมวลชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ จัดกิจกรรม อันทรงคุณค่า ต่อชาวพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษและก็จังหวัดใกล้เคียง คนที่รักการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอย่างดี นะครับ ก็เหมือนท่านประธานได้กล่าว ในเบื้องต้นว่ารับสมัครไม่ถึง10 นาทีก็เต็มแล้ว จริงๆ
คือมี overall นะครับ overall 3รางวัลนะครับ แยกเป็นชายหญิงนะครับ แล้วก็มีระยะที่เป็นรุ่น ในส่วนที่เป็นภาคเอกชน แล้วก็ เราก็ได้ร่วมมือกับทางราชภัฏมาเนี่ยนี่ก็คือเป็นปีที่2นะครับ ก็จะแจ้งในส่วนของกิจกรรมก็คืองานวิ่งเลยนะครับ เราจะมีการวิ่งที่เป็นรูปแบบคล้ายๆเดิมนะครับ คือ
เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของจังหวัดศรีสะเกษก็คือ
การ สนับสนุนวาระสำคัญ ของจังหวัดศรีสะเกษในฐานะที่จังหวัดศรีสะเกษธรรมชาติ นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่คนที่ได้มามีโอกาสพบเห็นเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ก็จะเกิดความประทับใจในเรื่องของ